อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ ตอนที่ 923 ท่าทางจริงใจ ปรมาจารย์จงเฉินไม่ได้โยนก้อนเพลิงสีขาวออกไปแต่บีบมันให้แตกเปลี่ยนเป็นฟินิกซ์มากมาย พวกมันระเบิดเสียงแหลมกึกก้องพุ่งตรงเข้าใส่จีเฉียนเทียน จีเฉียนเทียนโบกสะบัดท่อนแขนและร้องหัวเราะเสียงแหลม ธารน้ำแข็งที่ก่อตัวขึ้นด้านหลังพลันส่งเสียงดังคะนองเคลื่อนมาข้างหน้า ทั้งสองไม่หยุดแค่นั้นยังเริ่มแสดงวิชาเซียนอีกมากมาย พลังต้นกำเนิดผันผวนราวกับฟ้าดินกลับไปกลับมาความผันผวนนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ดินแดนฝั่งเหนือเข้าสู่การสู้รบอันโกลาหล ปรมาจารย์จงเฉินดวงตาส่องสว่างและโบกแขนขวาชิ้นส่วนแดนสวรรค์มากมายปรากฏขึ้นมาและร้องตะโกน กงล้อเทพ ชิ้นส่วนเกิดเสียงดังสนั่นและหมุนเป็นวงกลมล้อมรอบตัวพลันเกิดพายุขึ้นมาทันที ขณะที่พายุกวาดผ่านไปเหล่าเซียนทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบต่างถูกบังคับให้ล่าถอย จีเฉียนเทียนใบหน้าบึ้งตึงพลางยกแขนขึ้นร้องตะโกนกดเยือกแข็ง พริบตานั้นพลังความหนาวเย็นสุดขั้วแพร่กระจายออกมาจากมือธารน้ำแข็งมากมายพุ่งออกไปตรงเข้าใส่ปรมาจารย์จงเฉินแช่แข็งแววตาจีเฉียนเทียนกระพริบจิตสังหารว่าพร้อมกับชี้ใส่ฝ่ายตรงข้าม วินาทีนั้นความหนาวเย็นเยือกปรากฏขึ้นล้อมรอบปรมาจารย์จงเฉินความเย็นนี้แฝงกฎเข้าไปด้วยพริบตานั้นมันก็ก่อเกิดเป็นชั้นน้ำแข็งที่กักขังปรมาจารย์จงเฉินไว้ภายใน ชั่วขณะนั้นอสรพิษพิฆาตจันทร์ร้องเสียงคำรามสนั่นไปทั่วดวงดาว เสียงคำรามสั่นสะเทือนพื้นโลกและสามารถทำให้ทุกคนสั่นเทาฉากเหตุการณ์นี้ทำให้สีหน้าของฝ่ายพันธมิตรต้องเปลี่ยนไป เซียนมารปีศาจทมิฬและเซียนปีศาจมังกรเมคาซึ่งกำลังต่อสู้กับเทพโลหิตและคนอื่นๆทั้งสองสีหน้าบึ้งตึงและรีบถอยร่นจีเฉียนเทียนพ่นลมหายใจเย็นดวงตาส่องสว่างขึ้นมาแทนที่จะถอยแต่กลับมุ่งตรงเข้าใส่ปรมาจารย์จงเฉินซึ่งถูกขังไว้ในน้ำแข็ง ขณะเข้าไปใกล้พอพลันประทับฝ่ามือลงใส่น้ำแข็งอย่างไม่ลังเล วินาทีนั้นพลังทำลายล้างพุ่งเข้าไปในน้ำแข็ง พลังสายนี้ทับซ้อนกันอย่างลึกลับและพุ่งตรงใส่ปรมาจารย์จงเฉิน ปรมาจารย์จงเฉินซึ่งอยู่ในน้ำแข็งพลันเผยสายตาแวววาวเย็นเยียบและยิ้มออกมา ระดับบ่มเพาะที่เขาซ่อนเอาไว้เริ่มปะทุอย่างบ้าคลั่ง เพิ่มขึ้นจากขั้นทลายสวรรค์ระดับปลายไปยังระดับอันยากจะเชื่อได้ เจ้าทะลวงผ่านแล้วจีเฉียนเทียนสีหน้าเปลี่ยนไปมหาศาลและกำลังจะหลบหนี น้ำแข็งที่กักขังปรมาจารย์จงเฉินพลันเกิดรอยร้าวปกคลุมทั่วทั้งหมดจากนั้นมันก็แตกสลายในพริบตา เศษน้ำแข็งนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาทุกทิศทางปรมาจารย์จงเฉินหัวเราะก้าวเท้าผสานกับโลกเขาไม่ได้เคลื่อนไหวแต่ในจังหวะผสานตัวเข้ากับโลกนั้นพลังดั้งเดิมก็แพร่กระจายออกมาอย่างรุนแรง พลังดั้งเดิมในโลกเริ่มสั่นสะเทือนรุนแรงและแทรกแซงบิดมิติเข้าโดยตรงขณะเดียวกันปรมาจารย์จงเฉินสร้างผนึกขึ้นมาเปลวเพลิงสีแดงกระจายออกดุจมังกรคำราม หลังจากนั้นไม่นานปรมาจารย์จงเฉินจึงพ่นแกนพลังดั้งเดิมออกมาร่อนลงใส่ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ที่กำลังหมุนวงกลม มันขัดขวางเส้นทางหลบหนีของจีเฉียนเทียนอย่างสมบูรณ์ชิ้นส่วนแดนสวรรค์สั่นสะท้านและหมุนเร็วมากกว่าเดิม10 เท่า พุ่งเข้าใส่และกักขังจีเฉียนเทียนไว้ข้างใน พายุชิ้นส่วนแดนสวรรค์กำลังร้องคำรามจีเฉียนเทียนสีหน้ามืดมนผลักฝ่ามือออกไปข้างหน้าพลังดั้งเดิมจำนวนมากรวมตัวกันและกำลังทลายออกไปแต่วินาทีนั้นปรมาจารย์จงเฉินก้าวเท้า เปลวเพลิงจำนวนมากพรั่งพรูออกมาจากร่างกาย ชี้นิ้วใส่พุ่งเปลวเพลิงออกไปล้อมรอบพายุเปลวเพลิงบางส่วนผสานเข้ากับพายุจนดูเหมือนมังกรเพลิงขณะนั้นอสรพิษพิฆาตจันทร์ก็มาถึงราวกับถูกเคลื่อนที่พริบตามามันมีหนวดนับไม่ถ้วนจนดูดุร้ายยิ่งเสียงคำรามระเบิดดังกึกก้องทั้งสองฝ่ายหยุดโจมตีกันชั่วขณะและล่าถอยจ้องมองฉากเบื้องหน้าอย่างตกตะลึงเซียนมารปีศาจทมิฬชำเลืองมองอสรพิษพิฆาตจันทร์และรู้สึกหนังศีรษะด้านชาเขายิ้มบิดเบี้ยวและรีบล่าถอย ส่วนเซียนปีศาจมังกรเมคาเผยสีหน้าไม่เชื่อสายตาตัวเอง จีเฉียนเทียนตกตะลึงพลังดั้งเดิมพรั่งพรูอย่างบ้าคลั่งและต้องการตีฝ่าวงล้อมนี้ออกไป ทว่าปรมาจารย์จงเฉินจะปล่อยให้ทำตามที่ต้องการได้อย่างไร แขนปรมาจารย์จงเฉินยื่นออกไป เติมพลังดั้งเดิมเข้าไปในเปลวเพลิงเพื่อกักขังจีเฉียนเทียน ห่างออกไปไกลขอนไม้ยักษ์ติดตามด้านหลังอสรพิษพิฆาตจันทร์เข้ามา มันเปลี่ยนเส้นทางและเคลื่อนที่เข้าหาปรมาจารย์จงเฉินพุ่งตรงใส่จีเฉียนเทียน ขอนไม้ยังไม่ได้เข้าใกล้มากนักแต่ราวกับพลังประหลาดห่อหุ้มโลกเอาไว้ เสียงดังสนั่นโผล่ออกมาและเริ่มเคลื่อนที่เร็วยิ่งขึ้น จีเฉียนเทียนหรี่ตาแคบเขาไม่มีทางหลบหนีได้รวดเร็วนัก ในช่วงวินาทีวิกฤตนี้สองฝ่ามือสร้างผนึกและชี้ใส่ร่างกายตัวเอง การชี้แต่ละครั้งจะเกิดวังวนสีฟ้าขึ้นมาเพียงพริบตาวังวนสีฟ้าดุจน้ำทะเลปรากฏขึ้นรอบกาย13แห่งพวกมันเติบโตและเข้าไปในร่างจีเฉียนเทียนในทันทีหลังจากวังวนสีฟ้าแห่งแรกเข้าไป ม่านแสงสีฟ้าบางๆปรากฏขึ้นรอบร่างจีเฉียนเทียน เมื่อวังวนทั้ง13แห่งเข้าไปในร่างกายทั้งหมดแล้วร่างเขาเรืองแสงสีฟ้าพร่ามัวเป็นม่านแสง เพราะมันคือกฎแห่งพลังของจีเฉียนเทียน สีที่แท้จริงของน้ำแข็งคือสีฟ้า ในช่วงชีวิตของจีเฉียนเทียนเขาสามารถควบแน่นม่านแสงสีฟ้าได้13ชั้นเท่านั้น เขาคิดมาตลอดว่าหากสามารถควบแน่น13ชั้นให้กลายเป็นหนึ่งระดับบ่มเพาะอาจจะทะลวงผ่านไปได้ มีจังหวะที่ม่านแสงสีฟ้า13ชั้นของจีเฉียนเทียนปรากฏขอนไม้ยักษ์ก็มาถึง การมาถึงของไม้ยักษ์ทำให้เกิดระลอกคลื่นที่มิอาจอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ วินาทีนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเลือนหายไป เหลือสิ่งเดียวคือแรงเหวี่ยงของไม้ยักษ์ที่สามารถทำลายทุกอย่างที่ขวางทางมันได้ในพริบตา ไม่ว่าจะเป็นคนสมบัติวิเศษหรือกระทั่งดาวเคราะห์เซียนก็ยังโดนหยุดหรือได้รับความเสียหาย ขอนไม้ยักษ์ชิ้นนี้สามารถค้ำจุนเส้นทางดินแดนสวรรค์โบราณได้ และตอนนี้ทุกอย่างท่ามกลางดวงดาวจะต้องแตกสลายเบื้องหน้ามัน ขอนไม้ยักษ์เข้ามาพร้อมกับผลกระทบเหนือคาดคิดราวกับต้องการแทงทะลุให้เกิดหลุมอวกาศพุ่งเข้าไปในพายุที่ปรมาจารย์จงเฉินใช้กักขังจีเฉียนเทียน ไม่ต้องมีเคล็ดลับหรือวิชาอัศจรรย์อันใดเป็นแค่ไม้ยักษ์กระแทกเข้าใส่ชิ้นส่วนแดนสวรรค์โดยตรง ปัง ชิ้นส่วนหนึ่งแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแพร่กระจายอย่างรวดเร็วพริบตานั้นชิ้นส่วนเล็กๆใกล้เคียงขอนไม้ก็แตกสลายไปด้วย การพังทลายของชิ้นส่วนแดนสวรรค์ไม่ด้อยไปกว่าการแตกสลายของดาวเคราะห์เซียนเลยแม้แต่น้อย พลังการแตกสลายทั้งหมดตกลงใส่จีเฉียนเทียนที่ถูกกักขังไว้ข้างใน ผลกระทบอันรุนแรงได้เปลี่ยนกลายเป็นพายุผลักออกไปทุกทิศทาง แสงสีฟ้ากระพริบรุนแรงรอบๆจีเฉียนเทียน ขณะที่พลังจากแรงระเบิดชิ้นส่วนแดนสวรรค์เริ่มแพร่กระจายออกไปนั้น ขอนไม้ยักษ์ปะทะเข้าใส่จีเฉียนเทียนไปด้วย ปัง ร่างจีเฉียนเทียนสั่นสะท้านม่านแสงหนึ่งชั้นแตกสลายทันที ยังไม่จบแค่นั้นจังหวะที่เกิดการกระแทกใส่พลันเกิดแรงกระทบพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง ราวกับคลื่นทรงพลังพุ่งเข้าใส่ร่างจีเฉียนเทียน ปัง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  ม่านแสงสีฟ้าแตกสลายทีละชั้นพริบตาเดียวมันก็แตกสลายไป6ชั้น ข้างร่างถอยรวดเร็วไร้การควบคุม กล่าวให้ถูกคือเขาถูกขอนไม้ยักษ์ผลักดันอย่างรุนแรง แววตาปรมาจารย์จงเฉินกระพริบจิตสังหารเปลวเพลิงพรั่งพรูรอบร่างกายและประทับลงใส่จีเฉียนเทียนอย่างโหดเหี้ยม ยามที่เปลวเพลิงเข้าไปใกล้จีเฉียนเทียน ม่านแสงอีก3ชั้นแตกสลายทันที จีเฉียนเทียนตกตะลึงที่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป ม่านแสงสีฟ้า9ชั้นแตกสลายแทบในพริบตา ในวินาทีความเป็นความตายนั้นเขาอยากจะหลบหนีแต่ลี่หยุนจือและบรรพชนตระกูลเฉินกงก้าวออกมา วิชาของแต่ละคนกลายเป็นพลังไร้สิ้นสุดร่อนลงใส่ร่างจีเฉียนเทียน จีเฉียนเทียนถูกขอนไม้ยักษ์ทุบตีปรมาจารย์จงเฉิน ลี่หยุนจือและบรรพชนตระกูลเฉินกงต่างมีวิชาอันทรงพลังยิ่ง แค่ปรมาจารย์จงเฉินก็มีระดับบ่มเพาะเหนือกว่าแล้วรวมกับการโจมตีเหล่านี้อีกตัวเขาแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยทว่าเขาคือเซียนเฒ่าที่มีชื่อเสียงนับหมื่นปีในการแข่งฆ่าสังหารแม้จะอยู่ในสภาวะวิกฤตเขาไม่ได้ต้องการจะตายง่ายๆแบบนี้ยามเผชิญสภาวะวิกฤตจีเฉียนเทียนหัวเราะออกมาตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะระเบิดม่านแสงที่เหลือทั้งหมด ม่านแสงระเบิดออกมาพร้อมกับส่งเสียงสนั่นดังกึกก้อง ลี่หยุนจือถูกผลักกลับไปพร้อมกับบรรพชนตระกูลเฉินกง กระทั่งปรมาจารย์จงเฉินยังต้องลังเลก่อนจะถอนหายใจและถอยร่นแม้เขาจะสามารถฆ่าจีเฉียนเทียนได้ เขาคงได้รับบาดเจ็บหักอยู่ในกระบวนการนั้นซึ่งจะเป็นข้อเสียเปรียบใหญ่หลวงให้แก่พวกพันธมิตรเซียน หลังจากสลัดเซียนแข็งแกร่งทั้งสามคนออกไปจีเฉียนเทียนใบหน้าซีดและกระอักโลหิตออกมาจากปากพลางกรีดร้อง ปรมาจารย์จงเฉินถ้าข้าไม่ได้แก้แค้นข้าไม่ใช่คนด้านหลังเขาคืออสรพิษพิฆาตจันทร์เขายื่นมือเข้าหาอวกาศรอยร้าวปรากฏขึ้นมาตอนนี้เขาไม่สนใจว่าตัวเองจะหลงอยู่ในรอยร้าวอีกแล้วเขากำลังจะก้าวเท้าเข้าไปข้างใน แต่จังหวะนี้หวังหลินยืนอยู่บนขอนไม้ยักษ์เขาอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย แต่ยังได้รับผลกระทบจากแรงกระแทกอยู่จึงทำให้พลังดั้งเดิมในร่างกายปั่นป่วนเขามองจีเฉียนเทียนที่กำลังจะถอยหนีอย่างรวดเร็วจากนั้นมองปรมาจารย์จงเฉิน หวังหลินกัดฟันแน่นชี้ไปข้างหน้าและร้องตะโกนหยุด ตอนที่ 924 ความสำเร็จครั้งใหญ่ด้วยคำว่าหยุดพลังดั้งเดิมในร่างหวังหลินเคลื่อนสู่ปลายนิ้วและเข้าไปในความว่างเปล่าครานี้หวังหลินไม่ได้ใช้พลังเทพต้นกำเนิดที่เหลืออยู่น้อยนิดเขาเพียงแค่ใช้พลังดั้งเดิมของตัวเองเท่านั้นพริบตานั้นราวกับมีเส้นสายนับไม่ถ้วนแพร่กระจายไปทั่วอวกาศพัวพันกันเองรอบจีเฉียนเทียนซึ่งตอนนี้เขาอ่อนแอที่สุดในชีวิต ม่านแสงทั้งหมด13ชั้นแตกสลายเขาจึงต้องหาสถานที่ฟื้นตัวให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นคงต้องตายแน่นอน เขาเป็นคนแน่วแน่การระเบิดม่านพลัง4ชั้นก็เพื่อสร้างเส้นทางหลบหนี เขาต้องรายงานว่าปรมาจารย์จงเฉินทะลวงผ่านขั้นทลายสวรรค์ระดับปลายให้กับจงกวนซื่อ ปรมาจารย์จงเฉินไม่ได้บรรลุขั้นที่3แต่เขาแข็งแกร่งมากกว่าพวกเซียนลายสวรรค์ระดับปลายเขาต้องบรรลุจุดสูงสุดของขั้นที่2ชั่วขณะที่กำลังจะก้าวเข้าไปในรอยแยกจีเฉียนเทียนรู้สึกถึงเส้นด้ายมองไม่เห็นล้อมรอบตัวเขาไว้ เท้าขวากำลังก้าวเข้าไปในรอยร้าวจึงชะลอลงชั่วขณะ พลังดึงรั้งแค่นี้ปกติแล้วเขาไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลย เขาเพียงแค่ใช้แรงเล็กน้อยทำลายเส้นด้ายและยังทำให้วิญญาณผู้ใช้งานแตกสลายได้อีกแต่ณบัดนี้เป็นช่วงวินาทีวิกฤตหากเขาช้าลงเพียงเล็กน้อย ผลลัพธ์คงเหนือจะคาดคิด ท่าทางจีเฉียนเทียนเปลี่ยนไปมหาศาลส่วนปรมาจารย์จงเฉินตกตะลึงไปหนึ่งจังหวะแต่สายตาปิติยินดี เขาก้าวเท้าออกและมาถึงใกล้จีเฉียนเทียนโดยไม่ลังเลฝ่ามือขวาประทับลงบนร่างจีเฉียนเทียนพลังนี้บังคับให้อีกฝ่ายออกมาจากช่องว่างได้ทีเดียวซึ่งขณะนั้นอสรพิษพิฆาตจันทร์พลันอ้าปากขึ้นมากลืนกินเข้าไปอย่างโหดเหี้ยม เหตุการณ์ทั้งหมดรวดเร็วเกินไปชั่ววินาทีที่จีเฉียนเทียนถูกผลักออกมาอสรพิษก็มาถึงแล้ว จีเฉียนเทียนร้องคำรามด้วยความโกรธแค้นพร้อมกับถูกอสรพิษกลืนกินเข้าไปในคำเดียว จังหวะวิชาเทพยับยั้งตกลงบนจีเฉียนเทียน ร่างหวังหลินสั่นสะท้านและกระอักโลหิตราวกับถูกพลังรุนแรงตีเข้าใส่หวังหลินถอยกลับมาอย่างรวดเร็ว พลังดั้งเดิมในร่างกายแทบแตกสลายระดับบ่มเพาะหวังหลินและจีเฉียนเทียนแตกต่างกันเกินไป ตอนนี้พลังนั้นทำให้เกิดเสียงปะทุดังออกมาทั่วร่างกายโลหิตจำนวนมากพุ่งออกมาทันที หวังหลินร้องตะโกนพลางถอยร่นผู้อาวุโสจงเฉินผู้น้อยทำเต็มความสามารถแล้ว เหตุผลที่เขาทำเช่นนี้ก็เพื่อเพิ่มความสำเร็จของตัวเองต่อหน้าทุกคน เช่นนี้จะทำให้ปรมาจารย์จงเฉินเป็นหนี้เขาครั้งใหญ่ขณะเดียวกันมันก็เป็นเหตุผลเกินพอจะทำให้เขาได้รับความคุ้มครองเต็มกำลังจากฝ่ายทุกชั้นฟ้า เป็นการกระทำด้วยความสัตย์จริงด้วยผลงานนี้ไม่ว่าที่ไหนหรือเมื่อไหร่ หวังหลินจะเป็นวีรบุรุษในสงครามระหว่างสองดาราจักรทันที ไม่มีใครจะลืมเลือนจุดนี้ได้หากหวังหลินตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากและฝ่ายทุกชั้นฟ้าไม่ช่วย เมื่อนั้นจะเกิดผลแย่มากต่อเหล่าทุกชั้นฟ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจะมีใครยอมร่วมรบกันเล่า หวังหลินคาดคำนวณทั้งหมดนี้ไว้แล้วด้วยการผสานระดับบ่มเพาะกับร่างเทพโบราณ บางทีหากคนอื่นที่มีระดับสูงสุดอาจจะโดนพลังสะท้อนกลับจนตายเลยก็มี แต่จีเฉียนเทียนบาดเจ็บสาหัสและกำลังหลบหนีหากหวังหลินล้มเหลวคงไม่ตายจากพลังสะท้อนกลับนัก บางครั้งเมื่อไม่มีทางเลือกก็ต้องเสี่ยงและสร้างเส้นทางนั้นขึ้นมา ตอนนี้หวังหลินเปิดเส้นทางนั้นด้วยตัวเองในอนาคตความจริงแล้วการคาดเดาของหวังหลินแม่นยำมากหากเขาไม่มีร่างเทพโบราณเขาคงตายไปแล้ว แต่ว่าด้วยร่างเทพโบราณและสภาวะอ่อนแออย่างยิ่งของจีเฉียนเทียนเขาจึงบาดเจ็บเท่านั้น ปรมาจารย์จงเฉินหัวเราะร่างกายกระพริบวูบวาบพุ่งตรงมาหาหวังหลินที่กำลังโดนพลังอัดเข้าใส่จนล่าถอย เขามาถึงในพริบตาและใช้ฝ่ามือกระแทกด้านหลังหวังหลิน พลังดั้งเดิมทรงพลังเหนือจินตนาการพุ่งจากร่างปรมาจารย์จงเฉินเข้าไปในร่างหวังหลิน มันทำให้พลังดั้งเดิมของหวังหลินมั่นคงในทันทีและสลัดเขาจากความบาดเจ็บ อีกทั้งพลังที่เข้าไปในร่างหวังหลินได้ถูกปรมาจารย์จงเฉินสะบั้นออก ดังนั้นที่เหลืออยู่ทั้งหมดจึงอยู่ในร่างหวังหลิน พริบตานั้นหวังหลินรู้สึกว่าพลังดั้งเดิมระเบิดอยู่ในร่างกาย วิญญาณดั้งเดิมลืมตาขึ้นมาและดูดซับพลังดั้งเดิมอย่างบ้าคลั่ง เขารู้สึกว่าความแข็งแกร่งของตัวเองเพิ่มพูนขึ้นรวดเร็ว ท้ายที่สุดระดับบ่มเพาะพุ่งไปถึงสูงสุดของขั้นส่องสวรรค์ระดับต้น เหลืออีกเพียงความเข้าใจในเขตแดนเท่านั้นเพื่อกลายเป็นเซียนขั้นส่องสวรรค์ระดับกลาง คราวนี้ปรมาจารย์จงเฉินไม่ออมมือและมอบโชคลาภแก่หวังหลินมหาศาล ยากยิ่งที่เซียนขั้นสองจะเพิ่มระดับบ่มเพาะเช่นนี้ได้ นอกจากความเข้าใจในเขตแดนแล้วยังต้องดูดซับพลังดั้งเดิมให้เพียงพอ ซึ่งขั้นตอนนี้ใช้เวลานานหลายปีมาก ปรมาจารย์จงเฉินถอนฝ่ามือมองหวังหลินและหัวเราะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมซิ่วมู่เจ้าทำประโยชน์ไว้ดีเยี่ยมจีเฉียนเทียนคือหนึ่งในสี่เซียนฝ่ายพันธมิตร ตอนนั้นเขารั้งอันดับ9ในสมาพันธ์เซียน เจ้าทำคุณงามความดีไว้มากทีเดียว ข้าและเหล่าทุกชั้นฟ้าจะจดจำเรื่องนี้ไว้ ปรมาจารย์จงเฉินหัวเราะอย่างพอใจ จีเฉียนเทียนคือหนึ่งในคนที่ไล่ล่าเขาเมื่อตอนนั้น การเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้ทำให้เซียนรอบด้านมองด้วยสีหน้าประหลาดใจ โดยเฉพาะลี่หยุนจือและบรรพชนตระกูลเฉินกงยังมองหวังหลินเปลี่ยนไป ลี่หยุนจือเผยแววตาชื่นชมและพยักหน้าให้หวังหลิน บรรพชนตระกูลเฉินกงมักมีท่าทีเย็นชาตลอดแต่ตอนนี้เผยรอยยิ้มให้หวังหลินแล้ว ส่วนเซียนคนอื่นๆชายชราชุดดำและเด็กหนุ่มต่างมีสายตาซับซ้อนแต่กระนั้นก็ยังยอมรับความพ่ายแพ้ หากเป็นพวกเขาเองคงไม่สามารถทำแบบนี้ได้แน่นอน ส่วนสตรีชุดราตรีสวยสง่าตอนนี้นางมองหวังหลินด้วยความสนใจเล็กๆนางสวยงามอยู่แล้ว เมื่อใช้สายตานั้นมองหวังหลินยิ่งน่าดึงดูดขึ้นไปอีกซิ่วมู่หลังสงครามนี้จบลงไม่เพียงแต่ข้าจะคืนอสูรสายฟ้าให้เจ้า ข้ายังมอบสมบัติป้องกันให้เจ้าอีกด้วย ด้วยสมบัตินี้จะไม่มีใครเป็นภัยคุกคามเจ้าได้นอกจากคนไม่กี่คนในฝ่ายพันธมิตร ปรมาจารย์จงเฉินยิ้มแย้มพลางมุ่งตรงไปที่เซียนมารปีศาจทมิฬและเซียนปีศาจมังกรเมคา หวังหลินกระตุ้นพลังดั้งเดิมในร่างกายด้วยใบหน้าสงบนิ่ง เขารู้สึกว่าความแข็งแกร่งของตัวเองกลับคืนมาแล้วจึงสูดหายใจลึกเขาเสี่ยงเคลื่อนไหวได้ถูกต้อง ขอนไม้ยักษ์ยังคงมุ่งหน้าเข้าไปในสนามรบเขตเหนือและเหล่าฝ่ายพันธมิตรเซียนต่างก็กำลังถูกผลักดันกลับตอนที่จีเฉียนเทียนถูกอสรพิษพิฆาตจันกลืนเข้าไปเหล่าเซียนฝ่ายพันธมิตรต่างสั่นสะท้าน ความต้องการสู้ลดลงไปมหาศาล อสรพิษพิฆาตจันร้องคำรามอย่างบ้าคลั่งหนวดของมันกวาดผ่านไปทั่วบริเวณเซียนคนใดที่ถูกหนวดมันจับไปจะเกิดเสียงกรีดร้องโหยหวนและถูกดูดจนแห้งเหี่ยว อสรพิษพิฆาตจันแข็งแกร่งเกินไป เซียนมารปีศาจทมิฬและเซียนปีศาจมังกรเมคาต่างก็ถอยร่นอย่างต่อเนื่อง ความคิดจิตใจของทั้งคู่สั่นคลอนและไม่ต้องการต่อสู้อีกต่อไปแล้วพวกเขากำลังหลบหนี แต่แรงปะทะที่ไม่ด้อยไปกว่าขอนไม้ยักษ์พลันเกิดขึ้นออกมาไกลจากดินแดนเขตเหนือ หอคอยมากมายพุ่งเข้ามาแต่ละแห่งสูงนับหมื่นฟุตและมีเซียนนับร้อยยืนอยู่บนนั้น จิตสังหารแต่ละคนเพียงพอฉีกกระชากอวกาศใกล้เคียงได้เลยห่างออกไปไกลมีดวงดาวเต็มไปด้วยหอคอยพวกนี้ขณะพุ่งเข้ามาพลันปลดปล่อยเสียงแหลมดุจนกหวีดไปด้วย แรงกดดันแข็งแกร่งโผล่ออกมาไกลนอกจากหอคอยนับร้อยเหล่านี้ยังมีดาวเคราะห์เซียนใหญ่ยักษ์อยู่4ดวง มีร่างยักษ์4ตนสูงนับหมื่นฟุตกำลังอุ้มชูดาวเคราะห์เซียนพวกนี้ไปด้วย ยักษ์ทั้ง4ตนมีสัญลักษณ์ขวานบนหน้าผากพวกเขาคือสมาชิกเผ่ามารยักษ์มีอยู่4คนกำลังลอยตัวอยู่เหนือดาวเคราะห์เซียนทั้ง4 3ใน4เป็นชายชราบรรยากาศดุจเหล่าเทพ อำนาจแต่ละคนสัมผัสได้ชัดเจนโดยไม่จำเป็นต้องแสดงความโกรธเกรี้ยว คนสุดท้ายเป็นหญิงสาวนางสวมชุดราตรีสีน้ำเงินเส้นผมมัดไว้เหนือบ่ากลัดไว้ด้วยดอกบัว8กลีบสายตาฟินิกเต็มไปด้วยจิตสังหารพลางมองตรงไปข้างหน้า รูปลักษณ์ของเซียนฝ่ายพันธมิตรนี้ดึงดูดความสนใจเซียนโดยรอบ เหล่าเซียนประหลาดใจและรีบรวมกันพลางถอยไปด้วย ทางด้านฝั่งทุกชั้นฟ้าเทพโลหิตและบรรพชน3คนมองข้ามไปด้วยความเย็นชา ปรมาจารย์จงเฉินก้าวออกมาสะบัดแขนขวาส่งทะเลเพลิงมุ่งไปข้างหน้า ขณะเดียวกันอสรพิษพิฆาตจันทร์ร้องคำราม ยื่นหนวดของมันยาวออกไปมากมาย ส่วนเซียนนับหมื่นล้อมรอบขอนไม้ยักษ์พวกเขาพุ่งออกไปและใช้สมบัติวิเศษของตนเองทันที สงครามครั้งใหญ่กำลังปรากฏวินาทีนั้นสตรีชุดราตรีสีน้ำเงินเอ่ยอย่างสงบนิ่งคารวะผู้อาวุโสหวู่เต้าซานหลังเอ่ยเสียงขึ้นมาหัวเราะยาวเหยียดดังออกมาไกลก้อนเมฆสีดำพุ่งออกมาในเวลาเดียวกัน มีคนผู้หนึ่งยืนอยู่บนก้อนเมฆดำเป็นชายวัยกลางคนใบหน้าเหลี่ยมสวมชุดคลุมสีม่วงแสดงอำนาจไร้สีหน้าโกรธอันใดก้อนเมฆรอบตัวหมุนปั่นและส่งเสียงดังสนั่นกึกก้อง ปรมาจารย์จงเฉินรู้จักชื่อเจ้ามานานวันนี้เจ้ากล้าประมือกับข้าหวู่เต้าซานหรือไม่ คำพูดของชายวัยกลางคนแสดงถึงความโอหังเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่พูดขึ้นมาก้อนเมฆใต้ฝ่าเท้าพุ่งเข้าใส่ปรมาจารย์จงเฉินทันที ปรมาจารย์จงเฉินไม่มีความทรงจำเรื่องหวู่เต้าซานคนนี้ แน่ชัดว่าอีกฝ่ายเข้าร่วมกับพันธมิตรเซียนหลังจากที่เขาจากไป แต่ปรมาจารย์จงเฉินไม่ได้ประเมินต่ำไปกลิ่นไอของอีกฝ่ายทำให้เขาเคร่งเครียด อยากเจ้าต้องการต่อสู้เช่นนั้นก็มาต่อสู้กันปรมาจารย์จงเฉินเอ่ยน้ำเสียงเย็นเหยียบก้าวเดินเข้าสู่หมอกทมิฬสายหมอกพวยพุ่งขึ้นและเริ่มหมุนปั่นอย่างรุนแรง วิชาเพลิงพุ่งออกมากลายเป็นระเบิดผนึกอสรพิษพิฆาตจันตัวนี้สตรีในชุดสีน้ำเงินเอ่ยอย่างสงบนิ่ง หอคอยนับร้อยพุ่งออกไปทันทีพร้อมกับเกิดเสียงหวีดหวิวเนื่องจากมันเร็วมากกว่าเดิม100 เท่า พวกเขาเหมือนกระบี่ที่พุ่งตรงเข้าใส่อสรพิษพิฆาตจันทร์ หวังหลินเข้าใจอย่างลึกๆว่าหลายสิ่งกำลังแย่ดูเหมือนฝ่ายทุกชั้นฟ้าคือฝั่งที่อ่อนแอกว่าเขาเคลื่อนร่างกลับไปบนขอนไม้ยักษ์อย่างเงียบๆแต่ก็รู้สึกถึงสายตาชั่วร้ายจ้องมองทันที สตรีชุดราตรีสีน้ำเงินกำลังมองหวังหลินด้วยสายตาซับซ้อน